คุณหิวหรือยังครับ
ก็เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันเคลียร์งานต่ออีกนิดแล้วเราไปทานข้าวกันนะคะ
ครับ
เชิญค่ะ นี่มันหมายความว่าไงอะพลอย
พี่ขวัญ หนูแต่งงานแล้วนะ แล้วก็เพิ่งไปจดทะเบียนสมรสมาเมื่อกี้นี่เอง
อะไรนะ แต่งงานงั้นเหรอ ทำไมเธอไม่ปรึกษาพี่เลยล่ะ
พี่ขวัญ พี่ขวัญอย่าเพิ่งใจร้อนสิคะ หนูเนี่ยตั้งแต่เล็กจนโต ก็เชื่อฟังแล้วก็ทำตามที่พี่บอกทุกอย่าง ตอนนี้หนูก็แค่อยากทำตามใจตัวเองบ้างก็แค่นั้นเองอะ
แต่นี่มันไม่เหมือนกันนะพลอย การแต่งงานมันเป็นเรื่องใหญ่ ตั้งแต่พ่อแม่เราสองคนเสียไปอะพี่ก็ตั้งใจทำงานหาเงิน เพื่อให้เธอได้มีชีวิตที่สุขสบาย ไม่ด้อยไปกว่าคนอื่น แล้วทำไมเธอวู่วามแบบนี้
พี่ขวัญ หนูไม่ได้วู่วามนะคะ หนูรักเขาแล้วเขาก็รักหนู แล้วตอนนี้เราสองคนก็แต่งงานกันแล้วด้วยอะช่างมันเถอะพี่ ยังไงตอนนี้เราสองคนก็จดทะเบียนสมรสกันแล้ว พี่ไม่มีสิทธิ์มายุ่งเรื่องของหนู
ยังไงฉันก็ไม่ยอมหรอกนะ
พี่ไม่มีสิทธิ์มาห้ามหนู
มีสิ ฉันเป็นพี่สาวเธอนะ
งั้นต่อจากนี้ พี่ก็ไม่ใช่พี่สาว นี่พี่กล้าตบหน้าหนูเลยเหรอ หนูเกลียดพี่
พลอย
นี่คุณ คุณไม่น่าตบหน้าน้องสาวคุณเลยนะ
แต่การแต่งงานอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคุณ แอบไปแต่งงานกันสองคนไม่บอกผู้หลักผู้ใหญ่ แถมยังแอบไปจดทะเบียนสมรสอีก แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนล่ะ แล้วอีกอย่างอ่ะฉันจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะดูแลน้องสาวฉันได้
นั่นสินะ
อืม
พี่ต่อ นี่พี่หายไปไหนไปทั้งคืนอะกลับมาซะเช้าตรู่เลยอะ
พลอย วันนี้ทำไมพลอยดูสวยจัง
เออเออพี่ต่อ พี่ต่อหนูว่าพี่ไปอาบน้ำดีกว่านะ จะได้ไปทำงานอะพี่ต่อคะ คือ คือว่าหนูเป็นวันนั้นของเดือนนะคะ
อะไรวะ เดือนนึงมีตั้งสามสิบวัน ทำไมมาเป็นวันนี้ ไม่รู้แหละ กูไม่สน
พี่ต่อ พี่ต่ออย่าค่ะพี่ต่อ พี่ต่อ พี่ต่อคะ
นี่ จะขัดขืนกูทำไม นี่ นี่
พี่ต่อ พี่ต่ออย่า
จะพลอย
ฮัลโหลค่ะพี่ขวัญ พี่ขวัญทำอะไรอยู่คะ
พอดีพี่เพิ่งตื่นนะคะ
แล้วช่วงนี้พี่ขวัญเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหม
พี่สบายดีจ้ะ แล้วพลอยล่ะ เป็นไงบ้าง
หนูก็สบายดีค่ะ ถ้าช่วงนี้พี่ว่างอ่ะ พี่มาเที่ยวหาหนูบ้างสิคะ หนูคิดถึงพี่อ่ะ
ได้สิจ๊ะ
ค่ะ งั้นแค่นี้นะคะ
เออจ้ะจ้ะ เจ็บนะเจ็บนะ คุณ ฉันว่าน้องพลอยโทรหาฉัน ฉันรู้สึกแปลกๆอ่ะ ฉันเป็นห่วงน้องสาวอะ
งั้นคุณอยากไปหาน้องสาวคุณไหม เดี๋ยวผมจะไปส่ง
ได้นะคะ งั้นคุณช่วยเลื่อนประชุมให้ฉันหน่อยนะ ค่ะ งั้นฉันไปเตรียมตัวกันนะ
ครับ
นี่คุณ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมคุณไม่ทำกับข้าวให้ผม นี่เราก็แต่งงานกันมาเป็นปีกว่านะ ทำไมคุณถึงไม่ท้องให้ผมสักที
แล้วคุณคิดว่าที่ฉันไม่ท้องเนี่ยมันเป็นปัญหาของฉันคนเดียวเหรอ
คุณคิดว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหาของผมเนี่ยเหรอฮะ มันเป็นปัญหาของคุณนะฮะ ใครวะ น่ารำคาญจริง โอ้พี่มาได้ไงเนี่ย
พี่ขวัญ
พลอย นี่นายทำกับน้องสาวฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็พอสิ มันกี่โมงแล้วเนี่ย ยังไม่ทำกับข้าวให้ผมสักที
จะขึ้นเสียงทำไม นี่เมียนายนะ
พลอยต้องทำงานแต่เช้า กลับมายังต้องมาทำงานบ้าน อีกอย่าง ต้องทำกับข้าวให้นายอีก ทำกับข้าวช้าแค่เนี้ยถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกันเลยเหรอ แล้วอีกอย่างนะ กับข้าวเนี่ยนายทำคนเดียวไม่เป็นหรือไง หรือถ้านายมีสมองเนี่ยนายสั่งกินก็ได้นี่ ตบตีเมียตัวเองขนาดเนี้ยนายเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่า
นี่พี่ขวัญ ผมเป็นผู้ชายนะ ถ้าผมทำกินเองได้อะผมจะมีเมียไว้ทำไม เนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเมีย มองหน้ากูทำไม ไปทำกับข้าวสิ
หยุดโวยวายได้ละ เป็นผู้ชายตบตีเมียตัวเองเนี่ยมันน่าสมเพชมากรู้ไหม
นี่มันเมียของผม ผมจะทำอะไรมันก็เรื่องของผม ถ้าพี่มีปัญญา ก็ไปทำของพี่ขวัญบ้างสิ
พี่ขวัญคะ พี่จูน ทานข้าวมาหรือยังคะ เดี๋ยวหนูไปทำให้กินก็ได้ค่ะ
หยุด ไม่ต้องทำกับข้าวอะไรทั้งนั้นแหละ
ต่อ การเป็นสามีภรรยากันเนี่ยมีอะไรเราก็ต้องช่วยเหลือกันยิ่งเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยนายก็ยิ่งต้องดูแล ไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำอะไรเองแบบนี้
นี่พี่ เรื่องแบบนี้ มันก็เป็นหน้าที่ของผู้หญิงอยู่แล้ว แล้วอีกอย่าง พลอยเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วพี่เป็นใคร พี่เป็นคนนอกแล้วไม่ยุ่งอะไรด้วย
นี่นายพูดแบบนี้ได้ไงนั่นมันพี่เขยนายนะ
นี่พี่กล้าดีไงมาตบผม ตั้งแต่เล็กจนโตพ่อแม่ผมยังไม่เคยตบผมเลย
ตบเนี่ย ฉันตบแทนพลอยไง นายรู้ไหม ก่อนหน้าเนี้ยพลอยดื้อรั้น ฉันห้ามอะไรก็ไม่ฟัง อยากแต่งงานกับนายอยากใช้ชีวิตคู่กับนาย แล้วนายล่ะ เนี่ยเหรอคือสิ่งที่นายตอบแทนน้องสาวฉัน นายตบตีทำร้ายร่างกายน้องสาวฉัน ฉันถามหน่อยสินายมีความเป็นคนอยู่ไหม ส่วนตบเนี่ย ฉันตบแทนผู้หญิงทั้งโลกใบนี้ นายเอาสมองส่วนไหนมาคิด ว่างานบ้านเนี่ยมันคือหน้าที่ของผู้หญิงนี่มันสมัยไหนแล้ว ทุกคน ทุกเพศมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ทำไมนายถึงคิดว่านายสูงส่งอยู่คนเดียวล่ะ
พี่ขวัญ พี่ขวัญ
ตบเนี้ย สำหรับพี่สาว ที่ดูแลน้องสาวคนเดียวไม่ได้ พลอย ตั้งแต่พ่อแม่เราเสียไปอ่ะ พี่ก็ทำหน้าที่แทนแม่มาตลอด พี่เกลียดตัวเอง ที่ดูแลน้องสาวคนเดียวไม่ได้ที่ต้องให้น้องมาลำบากแบบนี้ ที่น้องเจอเรื่องไม่ดีแบบนี้ ก็เพราะพี่ ต่อ นายเองก็มีน้องสาวไม่ใช่เหรอ ถ้าวันหนึ่ง น้องนายต้องแต่งงานมีครอบครัว แล้วน้องสาวนายโดนคนอื่นรังแกทำร้ายร่างกายแบบเนี้ย ฉันถามหน่อยสิ นายทนได้เหรอ นายจะยอมหรือเปล่า
พี่ขวัญ ผมขอโทษผมผิดไปแล้วผมขอโทษผมขอโทษ พลอย พี่ขอโทษนะ พลอยให้โอกาสพี่เถอะนะ พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีก
ฉันจะบอกนายไว้ตรงนี้เลยนะ ถ้านายให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยฉันไม่ปล่อยนายไว้แน่ แล้วระหว่างเนี่ยนายลองกลับไปคิดดูนะว่าสิ่งที่นายทำเนี่ยมันถูกต้องไหม คิดได้เมื่อไหร่ ค่อยไปรับน้องสาวฉันกลับมา กลับบ้านกับพี่